อ่าตัวอย่างข้อแปดครับ มีวงวนกี่วง มีวงวนกี่วง นะ สี่วงใช่ไหมมีสี่วงใช่ไหม มีสี่วงถูกป่ะ นี่ไงวงนี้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  สี่วง ถูกเปล่า เดี๋ยวช่วยเอาช่วย
เก็บก่อน
อ่าตัวอย่างข้อที่แปดนะครับวงวนมีกี่อัน
สี่
อ่าสี่วงตรงไหนบ้าง
D E ครับ
นี่หนึ่งวงสองสามสี่กวาดไปแล้วเจอจุดเดียวนะครับเรียกว่าวงวนนะครับมีสี่ ก็ได้แก่อะไรบ้างครับ ใครเขียนดีๆก็ได้ใช่ไหม D ไป D D แล้วจบที่ D แล้วมีอะไรอีก
E หนึ่ง
เอ่อ E E สามรอบ ใครเขียนก็ได้ใช่ไหม E สามอันถูกไหมครับ
มันต้องเป็นสองอันเขียนตัว D อย่างเดียวได้ไหม
D มันจะเป็นจุดนะ ถ้า D D แปลว่าเหมือน D แล้วจบที่ D
ดีไม่ได้สอนผมถาม
อะไรครับ
คำว่าดีกรีนี่คือ
อันนี้วงวนอยู่วงวนอยู่ วงวนอยู่ ข้อหนึ่งอยู่ข้อหนึ่งอยู่ ข้อสองเส้นเชื่อมขนานมีกี่คู่
สอง
กวาดไปแล้วเจอจุดสองจุด
เฮ้ยเอา พ่อมึงตาย
นี่ไงเส้นเชื่อมขนานหนึ่งที่ ไอ้นี่ใช่ไหม กวาดไปเจออ่ะ ถูกไหม
อ่ะ
ตรงไหนอีก
E F
นี่ไงกวาดไปเจอสองจุดใช่ไหมวงกวาดไปเจอจุดนี้จุดนี้ถูกไหม มีไหนอีก
โอ้โห
B อีกถูกไหมกวาดไปแล้วเจอ E กับ F ถูกไหม อ่าเส้นเชื่อมขนานก็กลายเป็นกี่คู่ สี่คู่มีอะไรบ้าง เอ่อ A B
โอเค
A B D A ก็ได้หรือ A B A B ก็ได้ใช่ไหม แล้วก็มีอะไร A C C A มีอะไรอีก C D D C แล้วอะไรอีก E F F E ถูกไหมครับ มีสี่คู่ มีสี่คู่นะ
โอ้ครับเวลาเขียนมันก็ต้องเป็นแปดใช่ไหมครับ
ก็เขียนเป็นคู่ เขียนเป็นคู่หาจะเขียนก็ได้ A B กับอะไร จะทับนี้ก็ได้ B A นี้ก็ได้ครับ หรือจะเขียนไป A กับ A B เฉยๆก็ได้ แล้วแต่ อ๋อที่ผมเข้าใจนะ อ่าข้อสาม ข้อสามดีกรีเป็นเท่าไหร่ครับ A ดีกรีเท่าไหร่ลูก
สี่ครับ
เอ่อสี่ใช่ไหมขางอกสี่ดีกรีสี่ก็ติ๊กเป็นจุดคู่อ่ะติ๊กถูกที่จุดคู่นะครับ B boy ดีกรีเท่าไหร่ สามก็เป็นจุดคี่ C ละครับ
ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าก็จุดคี่ D dog ครับ
สี่
สี่อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่จุดคี่ไอ้จุดคู่ E ครับ เออเท่าไหร่
แปด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดถูกไหมอ่ะแปดนะครับ เช็คด้วยนะ E มีแปดเป็นจุดคู่ F ครับ สองจุดคู่ G ครับ
ศูนย์
ศูนย์เป็นจุดคู่ หรือเรียกว่าจุดอะไร จุดยอดอะไร เออ เอกเทศ อ่าอันนี้กีรวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ อ่ะ บวกกันมาครับ เป็นเท่าไหร่ครับ
หกครับ
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก มีเส้นเชื่อมกี่เส้นครับ
สาม
สิบสาม มีจุดคี่กี่จุดครับ
สอง
สอง อ่ะ เติมไปยัง เร็วยี่สิบหก สิบสาม สอง นะ โอเค
อืมเป็นสอง
ทีนี้ครับ จากข้อตัวอย่างข้อแปดข้างบนนะครับ มันทำให้เราได้สูตรตามทฤษฎีข้างล่างนะ ในกรอบนะครับ ซิกมาดีกรีเท่ากับ สอง เอ็น อี แปลว่าอะไร แปลว่าดีกรีรวมทั้งหมดครับ เป็น สอง เท่าของจำนวนเส้นเชื่อม จำนวนดีกรีทั้งหมดเป็น สอง เท่าของจำนวนเส้นเชื่อม ครูถามก่อน ไอตัวอย่างข้อที่แปดเนี่ย จำนวนเส้นเชื่อมมีกี่เส้นนะ จำนวนเส้นเชื่อมมีกี่เส้นครับสิบสามเส้น แล้วดีกรีมีทั้งหมดเท่าไหร่ ยี่สิบหก จำนวนดีกรีเป็นสองเท่าของเส้นเชื่อมจริงไม่จริง จริงตามสูตรในกรอบนี้เลยครับ ดอกจันไว้เลยนะ เดี๋ยวเราต้องใช้กันนะครับในการคำนวณนะครับ กรอบกลางหน้ากระดาษเนี่ยนะครับ ตรงหน้าสามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ ที่ครูตีกรอบไว้นะครับ ก็คือดีกรีทั้งหมดเท่ากับสองเท่าของจำนวนเส้นเชื่อมเดี๋ยวได้ใช้นะลูก อ่ะแล้วเขาก็บอกว่าอะไรอีก กราฟทุกกราฟเนี่ยจะมีจุดคี่เป็นจำนวนคู่จุด ครูถามก่อน ไอตัวอย่างข้อที่แปดมีจุดคี่กี่จุด ตัวอย่างข้อที่แปดมีจุดคี่กี่จุด
สองสอง
สอง เพราะฉะนั้นนะครับ มันจะเป็นไปตามทฤษฎีในข้อสองข้างล่างนะครับ ก็คือว่ากราฟหนึ่งกราฟเนี่ยจะมีจุดคี่เป็นเลขคู่ ก็หมายความว่าจะมีเนี่ยจุดคี่อยู่สองจุด สี่จุด หกจุด แปดจุด โอเคไหม จะมีจุดคี่เป็นจำนวนคู่จุดนะครับ มีจุดคี่เป็นจำนวนคู่จุดนะ อ่า ดูตัวอย่างข้อที่เก้าครับ นับเส้นเชื่อมก็ได้ครับ แล้วเราก็คูณสองเราจะได้ดีกรีรวมนะครับ อ่า เขียนบรรทัดกลางก่อนก็ได้ลูก ตัวอย่างข้อที่เก้ามันมีดีกรีรวมจำนวนเส้นเชื่อมแล้วก็จำนวนจุดคี่ใช่ไหม อ่า จำนวนเส้นเชื่อมมีเท่าไหร่ รูปซ้ายสุด ตัวอย่างข้อที่เก้าข้างล่าง จำนวนเส้นเชื่อมมีเท่าไหร่ลูก เจ็ด แสดงว่าดีกรีรวมต้องเป็นเท่าไหร่
สี่
อ่า เขียนไปเลยโดยที่เราไม่ต้องนับ แต่ทีนี้มาดูนิดนึงครับ จำนวนจุดคี่มีกี่จุดครับ
ศูนย์
มีกี่จุดลูก จำนวนจุดคี่มีไหม
ไม่มี
ไม่มีก็คือศูนย์ถูกไหม ศูนย์ก็คือเลขคู่ถูกไหมครับ อ่า รูปตรงกลางครับ รูปตรงกลาง รูปตรงกลางครับ จำนวนเส้นเชื่อมมีกี่เส้นครับ ฮะ
สี่สี่
สี่ ดีกรีรวมต้องเป็นเท่าไหร่ลูก
แปด
อ่า แปด
จุดที่สอง
จุดคี่มีกี่จุด
สอง
สอง เห็นไหมจำนวนจุดคี่มันจะเป็นคู่จุดนะครับ เป็นสองจุด สี่จุด หกจุดนะครับ อ่า รูปด้านขวาครับ เส้นเชื่อมมีกี่เส้น
หก
หก ถูกไหม ดีกรีรวม สิบสอง ได้เลยถูกไหม คูณสองได้เลยนะครับ จุดคี่มีกี่จุด
สามเอ้ยไม่ได้
หืม
สองจุด
คี่
สองจุด
ใช่เหรอ
สี่
C ไม่ใช่เหรอ A B แล้วก็ C E ใช่ก่อน
อ๋อ
ใช่ไหม A B แล้วก็ C E ใช่ไหมจุดคี่ใช่ไหมมีสี่จุด เพราะฉะนั้นจุดคี่จะมีจำนวนคู่จุดนะครับ
เดี๋ยวก่อน อะไรนี่เลย โอ้
อ่าแนวเดินและกราฟเชื่อมโยงครับแนวเดินนะครับดูแนวเดิน แนวเดินนะครับคืออะไรนะข้อหนึ่งนะครับ แนวเดินก็คือจากจุด U ไปจุด V เนี่ย ก็คือลำดับของจุดและเส้นที่สลับกันจะเป็นจุดเส้นจุดเส้นจุดเส้นนะครับสลับกันเขาเรียกว่าแนวเดินนะครับ อ่ะดูก่อน ตัวอย่างข้อที่สิบนะครับเขาบอกว่าให้หาแนวเดิน เอ ซี ก็แปลว่าให้หาแนวเดินจาก A ไป C นะถ้า A ขีด C แปลว่าเดินจาก A ไป C ทีนี้เนี่ยมันมีตั้งสี่แบบถูกไหมหนูเดินไงก็ได้ ตัวอย่างข้อที่สิบ อันนี้ E สี่ อันนี้จุด A E สาม E สอง E หนึ่ง จุด B boy อ่ะ A ไป C อ่ะแนวที่หนึ่งหนูเดินก็ได้ A ไป C บางคนก็บอกว่าแต่มันต้องเป็นจุดเส้นจุดเส้นถูกไหมลูกก็เป็นอะไร A comma อะไร E สี่ comma อะไร B dog comma E ห้า comma อะไร C อย่างเงี้ย จุดเส้นจุดเส้นจุดเส้นสลับกันไปโอเคไหม อ่ะเขียนมาสี่แบบ เพราะฉะนั้นจาก A ไป C เนี่ยเขาให้เขียนมาสี่แบบ อันนี้ครูเขียนไปแล้วหนึ่งแบบ อีกสามแบบเขียนมาเอง
เขียนไงก็ได้ใช่ไหม
เขียนไงก็ได้ให้เดินจาก A ไป C อ่ะ
งั้นส่วนมากข้อสอบนี้ก็ยังไม่ออกข้อสอบ
ยังไม่ออก แต่เดี๋ยวเราต้องเอาความรู้นี้ไปใช้กับอย่างอื่น
อืมเสร็จแล้วครับ
ครูถามนะ กราฟไอ้นี่เชิงเดี่ยวหรือหลายเชิง
หลายเชิง
ถามต้นเชิง เชิงเดี่ยวหรือหลายเชิง
เอ้ยเชิงเดียว
เออเชิงเดี่ยวเพราะอะไรครับ ไม่มีวงวนวงวนคือกวาดไปเจอสองจุดไอ้นี่กวาดไปเจอกี่จุด สามหนึ่งสองสามถูกไหมเอออันนี้เขาเรียกว่าเชิงเดียว
ถ้าเขียนแนวเดินนี่จำเป็นต้องจำกัดว่าเขียนเท่าไหร่ไหมครับ
ไม่ไม่จำไม่จำกัด ผมจะเขียนสั้นหรือเขียนยาวก็ได้แล้วแต่ผม
แต่ต้องเริ่มที่จุด B
อ่า แล้วไปจบที่ C เพราะฉะนั้นอันนี้ครูให้ดูก่อนว่าแนวเดินเนี่ย A ไป C มันเดินได้หลายแบบ ถูกไหมครับ ใครอาจจะเดิน A E หนึ่ง B E สอง C ก็ได้ใช่ไหม ให้เขียนจุดกับเส้นเชื่อมสลับกันไปนะครับ เริ่มจุด A แล้วเห็นไหมจบที่ C นะครับ อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้ตอบครูว่าแบบเนี้ยคือกราฟเชิงเดียวถูกไหมลูก อ่ะดูหมายเหตุข้างล่างครับ เขาบอกว่ากรณีกราฟ G ถ้าเป็นกราฟเชิงเดียวนะครับ เวลาเราเขียนจาก A ไป C เนี่ย ผมสามารถเขียนแต่จุดก็ได้ ถ้าเป็นกราฟเชิงเดียวนะลูก เขียนแต่จุดก็ได้ ผมไม่จำเป็นจะต้องเขียนจุดเส้นจุดเส้น เพราะฉะนั้นอย่างข้อนี้ ผมตอบว่าตรงนี้เป็นกราฟเชิงเดียว ครูอาจจะเปลี่ยนเป็นอะไร A B C ก็เข้าใจละ ถ้าเป็นกราฟเชิงเดียว นะ ทันไหมลูก ถ้าเป็นกราฟเชิงเดียวเขียนแต่จุดก็ได้ ไม่ต้องเขียนจุดเส้นจุดเส้นนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกราฟหลายเชิงเราต้องเขียนอะไรจุดเส้นจุดเส้นนะ ในข้อสามนะครับ อันนี้ให้รู้ไว้นะ อ่า ต่อมาครับ ข้อที่ต้องรู้เพิ่มเติมนะครับ ดอกจันไว้นะครับ ตรงนี้นะ ข้างล่างนะครับ หน้าสามสิบสองเนี่ยนะครับ ดอกจันไว้เลยนะ ไอเนี่ยจำอะไรเป็นอะไรนะครับ ต้องรู้คำศัพท์นะครับ อ่ะ ข้อหนึ่งครับ จำนวนเส้นเชื่อมในแนวเดิน เราเรียกว่าความยาวของแนวเดิน เพราะฉะนั้น ความยาวแนวเดินนะครับ ก็คือจำนวนเส้นอะไรนะลูก จำนวนเส้นเชื่อม นะ อ่า ต่อมาอีก สอง แนวเดินที่จุดในแนวเดิน ไม่ซ้ำกันเราเรียกว่าวิถี แนวเดินที่จุดในแนวเดินไม่ซ้ำกันเรียกว่าวิถี วิถีก็แปลว่า เดินแล้วไม่ซ้ำจุด เดินไม่ซ้ำจุด เขาเรียกว่าวิถี ไม่ซ้ำจุดแปลว่าซ้ำเส้นได้ไหม ได้ อันนี้ครูย่อนะ ใครจดไว้ก็ได้นะลูก เออไม่ใช่วิธีวิถี ข้อสาม แนวเดินที่เส้นในแนวเดินไม่ซ้ำกันเลย แต่ซ้ำจุดได้เราเรียกว่ารอยเดิน แปลว่าอะไรครับ รอยเดิน รอยเดินสรุปแปลว่าอะไร ซ้ำจุดได้แต่ไม่ซ้ำ เส้น อ่า สรุป ซ้ำจุดได้ แต่ไม่ซ้ำเส้น ซ้ำจุดได้แต่ไม่ซ้ำเส้นนะ วงจรครับ วงจรเขาเรียกว่า รอยเดินที่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดคือจุดเดียวกัน แต่ภายในเนี่ยไม่ซ้ำเส้น ก็แปลว่าเริ่มจุดไหน จบจุดนั้นจริงไม่จริง เริ่มจุดไหนจบจุดนั้นถูกไหม แต่ห้ามเดินซ้ำอะไร แต่ไม่ซ้ำเส้น อันนี้ครูเขียนเป็นภาษาคำพูดนะ จดไว้ด้วยก็ดีนะครับ จดไว้ด้วยก็ดีนะ จะได้ไม่งงนะ อันนี้ครูเขียนแบบย่อๆนะ ในหนังสืออาจจะอ่านแล้วอาจจะงงนะครับ แต่ไม่จดไว้ด้วยลูก อ่าทีนี้วัฏจักรคืออะไรครับ วัฏจักรเขาบอกอะไรเป็นวงจรที่จุดภายในไม่ซ้ำกันเราเรียกว่าวัฏจักรก็คือไม่ซ้ำเส้นและจุด ก็คือเริ่มจุดไหนจบจุดนั้น ไม่ซ้ำเส้น ไม่ซ้ำจุด ความหมายของมันนะ เพราะฉะนั้นเวลาทำนะครับ อย่าไปปนกันนะ แต่ละคำศัพท์ไม่เหมือนกันนะครับ เรื่องนี้คำศัพท์มันเยอะนิดนึงนะ แต่มันไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าศัพท์มันเยอะ
โอ้ยแกะให้
ใครวะ
รู้
อ่าถ้าใครจดเสร็จนะครับ ดูตัวอย่างข้อที่สิบเอ็ดเนาะ อ่าหมดตัวอย่างนี้เดี๋ยวเราให้กลับบ้านนะครับ อ่าตัวอย่างข้อที่สิบเอ็ดช่วยคุณหน่อย ไม่ต้องดูรูปก็ได้ลูก ดูไอ้ที่เขาเขียนไว้เลยก็ได้ แล้วหนูลองติ๊กซิว่ามันเป็นอะไรบ้าง ดูบนกระดานก็ได้
เฮ้ย เออ เพราะว่ากูมาได้เลย
คืออะไร คือ เออ
อ่าดูตัวอย่างข้อที่สิบเอ็ดนะครับ บรรทัดแรกเลยช่วยกันหน่อยเร็ว A E หนึ่ง B E สอง C E สอง D E สี่ B E แปด E เป็นอะไรบ้าง แนวเดินเป็นไหม
เป็น
เป็น ยังไงต้องเป็นอยู่แล้วครับ จุดเส้น จุดเส้น จุดเส้นเนี่ยแนวเดินแน่นอน เป็นรอยเดินไหม รอยเดินแปลว่าซ้ำจุดได้แต่ไม่ซ้ำเส้น มีเส้นซ้ำไหม
มี
มี อ่ากาขีดไปใช่ไหม รอยเดินไม่เป็นนะครับ แนวเดินถูก รอยเดินผิดนะครับ วิถีเป็นไหมครับ
ไม่
มีจุดซ้ำไหม
มี
มีจุดซ้ำก็ไม่เป็น ถูกไหมครับ วิถีก็ไม่เป็น ความยาว ความยาวจำนวนเส้นเชื่อมเป็นเท่าไหร่นะ ห้า ใช่เปล่า
ไหนอะ อ๋อ นับได้สอง
จำนวนเส้นเชื่อมห้านะครับ
กูรีบวิ่งลงมาละอ๋อ ไอ้จุดไหน
ไม่
นี่กูเป็นเพื่อนมึงเป็นรุ่นพี่กูหนึ่งวันเลย
ไม่
เพื่อนมึงแกล้งกู
อ่าบรรทัดที่สองครับ
ทั้งวัน กูรู้เปล่าอ่ะมันเล่นขนมตอนเย็น
เป็นแนวเดินไหม เป็น เป็นแนวเดินไหมเป็นนะ
เอ่อไปเสร็จพี่ตอนเย็น
เป็นรอยเดินไหม
ไปเรียนชั่วโมง
รอยเดินก็คืออะไร ไม่ซ้ำจุด
ไปเรียนสักอย่าง
ใช่ไหม ไม่ซ้ำจุด
เกิด
เป็นไหมครับ เป็น วิถีเป็นไหม
โอ้โหไอ้พี่
วิถีเป็นไหม
เป็น
อ่า ไม่ซ้ำจุด อ่ะ เป็น รอยเดินก็เป็น วิถีก็เป็น ถูกไหมลูก งงไหมเนี่ย งงเหรอ นะ คือทุกข้อเป็นแนวเดิน แต่ว่าเป็นรอยเดินไหมให้มาดู ถ้าเป็นรอยเดินนี่คืออะไร ซ้ำจุดได้ แต่เส้นห้ามซ้ำ แต่ถ้าเป็นวิถีคืออะไร ซ้ำเส้นได้แต่ไม่ซ้ำจุด อย่าไปปนกันนะ อย่าปนกันนะ ทันไหม ไปนั่งท่องคำศัพท์มานะ อ่ะบรรทัดที่สามลูก แนวเดินเป็นอยู่แล้วนะครับ แนวเดิน